เรื่องราวของความรักต้องห้ามที่เกิดขึ้นณเมืองเมสซูซาเซตสมัยอาณานิคมของอังกฤษยึดครองพื้นที่ของพวกอินเดียนแดงเฮสเตอร์หญิงสาวที่มีสามีแล้วได้หลงรักกับนักบวชคนหนึ่งและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่กำลังจะมาเยือนชีวิตพวกเขาจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ The Scarlet Letter ถามรักจากสายลมจากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกอัดเป็ดน้อยกันเริ่มเรื่องมาณชนเผ่าอินเดียแดงพวกเขากำลังจัดพิธีศพให้กับหัวหน้าที่เพิ่งตายไปพวกเขาเชื่อว่าหัวหน้าตายไปด้วยน้ำมือของชาวเมืองและอาเธอร์ก็เป็นตัวแทนแก้ต่างให้กองทัพอังกฤษเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขทางด้านของเฮเธอร์ก็ได้เดินทางล่วงหน้าย้ายมาอยู่ที่เมืองเมสซูซาเซตเพื่อรอสามีที่เป็นหมอของเธอกลับมาจากการรบเจ้าเมืองก็จัดงานปาร์ตี้ต้อนรับเธอเป็นอย่างดีเจ้าเมืองก็ได้มอบหมายให้สโตนคอยดูแลช่วยเหลือเฮเธอร์เมื่อสโตนได้เจอเฮเธอร์เขาก็เกิดปิ๊งเธอทันทีสโตนเสนอตัวให้เฮเธอร์ว่าถ้าเกิดเธอเหงาต้องการจะซัมบาลาฮาให้มาซัมบาลาฮากับเขาได้ว่าแล้วสโตนก็ดึงเฮเธอร์มาจูบแต่เธอขัดขืนและต่อว่าสโตนด้วยท่าทีที่รังเกียจพร้อมกับยื่นคำขาดว่าถ้าทำแบบนี้อีกเธอจะเอาเรื่องเขาจากนั้นเฮเธอร์ก็ได้ประมูลซื้อทาสคนใหม่ชื่อมิทูบามาคอยดูแลตักน้ำทำงานที่บ้านให้ในขณะที่เฮเธอร์กำลังปลูกผักเธอก็ได้เหลือบไปเห็นนกสีแดงเธอพยายามวิ่งตามไปดูมันถึงในป่าลึกและนั่นก็ทำให้เฮเธอร์ได้เจอกับอาเธอร์นักบวชหนุ่มที่กำลังปล่อยไส้เดือนพยองเดชลงเล่นน้ำเฮเธอร์ก็ได้ตกหลุมรักเขาในครั้งแรกที่เจอทันใดนั้นเด็กๆก็ได้มาตามเฮเธอร์ไปที่โบสถ์ซึ่งในระหว่างทางเธอก็ขี่ม้าพ่วงเกวียนมาด้วยแต่เกวียนของเธอก็ดันติดหล่มอาเธอร์บังเอิญผ่านมาเห็นจึงอาสาช่วยดึงแต่ก็ไม่สำเร็จเขาก็เลยชวนเธอทิ้งเกวียนและขี่ม้าไปโบสถ์ด้วยกันพอพิธีเริ่มอาเธอร์ก็ได้หยิบยกเนื้อหาในพระคัมภีร์มาพูดให้ชาวบ้านฟังซึ่งเขาเป็นนักพูดที่เก่งมากทำเอาเฮเธอร์ถึงกับเคลิบเคลิ้มตั้งใจฟังเขาพูดทุกคำหลังจากจบงานภรรยาเจ้าเมืองก็ได้พาเฮเธอร์มาแนะนำให้อาเธอร์รู้จักอย่างเป็นทางการในฐานะลูกบ้านที่ย้ายมาใหม่และนอกจากนั้นเฮเธอร์ก็ยังได้ทำความรู้จักกับคนในหมู่บ้านเพิ่มมากขึ้นจากนั้นเธอก็ได้เดินสำรวจห้องสมุดและก็ได้เจอกับอาเธอร์อีกครั้งในครั้งนี้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองก็เลยได้แชร์หนังสือที่ชอบอ่านกันและคุยกันอย่างถูกคอดูเหมือนว่าพวกเขาจะใจตรงกันวันต่อมาเฮเธอร์ก็ได้แวะคุยกับแฮร์เรียตและกลุ่มสาวๆเพื่อทำความรู้จักแฮร์เรียตก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆในหมู่บ้านให้เฮเธอร์ฟังจากนั้นเธอก็ได้แวะเอาหนังสือไปให้อาเธอร์แล้วทั้งสองก็ได้คุยกันไปยิ้มไปอย่างออกรสแถมอาเธอร์ยังเขินจนเผลอทำหมึกเลอะติดหน้าในตอนเย็นเฮเธอร์ก็ได้ให้มิทูบ้าตักน้ำใส่อ่างอาบน้ำให้เธอในขณะที่เฮเธอร์กำลัง enjoy กับการอาบน้ำเธอก็ได้ขยี้เป็ดน้อยไปด้วยและก็จินตนาการถึงอาเธอร์ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอแอบดูเขาเปลือยกายว่ายน้ำหรือแม้แต่ตอนที่เขามาช่วยตอนที่เกวียนของเธอติดหล่มเรียกได้ว่าเฮเธอร์จำทุกความเคลื่อนไหวและรายละเอียดของอาเธอร์ได้หมดแต่หารู้ไหมว่ามิทูบ้ากำลังแอบดูเธออาบน้ำอยู่ทางด้านของอาเธอร์ก็อ่านหนังสือที่เฮเธอร์ให้ไปด้วยความคิดถึงเขาคิดถึงแต่หน้าเธอในวันถัดมา อาเธอร์ก็ได้แวะเอาหนังสือมาคืนเฮเธอร์พร้อมกับตัดสินใจสารภาพรักกับเธอซึ่งเฮเธอร์ก็สารภาพรักกับเช่นกันแต่ด้วยความที่อาเธอร์เกิดละอายใจเพราะเฮเธอร์มีสามีแล้วเขาก็ได้ขอโทษและสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่มาเจอเธออีกซึ่งเฮเธอร์ก็เห็นด้วยเรียกได้ว่าทั้งสองรู้สึกทรมานมากแต่ก็ต้องอดใจไว้และแล้วกองกำลังที่ไปรบก็ได้เดินทางกลับมาพร้อมชัยชนะแต่ทว่าการไปรบก็ต้องมีการสูญเสียซึ่งเรือลำที่สามีของเฮเธอร์นั่งไปนั้นได้ถูกโจมตีและจมหายกลางทะเลมีเพียงหมวกสลักชื่อของเขาลอยมาแล้วทหารก็บังเอิญเก็บมันมาได้พออาเธอร์ทราบเรื่องก็รีบไปแจ้งข่าวนี้ให้เฮเธอร์รู้ในตอนเย็นซึ่งทั้งสองก็หวังอย่างยิ่งว่าสามีของเฮเธอร์จะตายจริงๆแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะพิสูจน์ได้และในกฎหมายตอนนั้นเขียนไว้ว่าถ้าสามีเสียชีวิตต้องรอถึงเจ็ดปีถึงจะแต่งงานใหม่ได้แต่ด้วยความรักของทั้งสองมันสุกงอมแล้วและไม่อาจที่จะรอนานได้ขนาดนั้นเดินเอียงไม่ได้แล้วน้ำจะไหลออกหูว่าแล้วเฮเธอร์ก็ดึงอาเธอร์มาจูบอย่างดูดดื่มแล้วทั้งสองก็พากันหลบมิทูบาย้ายไปดื้อๆดื่มกันต่อในโรงนาอย่างเร่าร้อนแมตช์นี้ไส้เดือนนักบวชบุกขย่ำเป็ดน้อยคายุ้งข้าวสุดมันส่วนมิทูบาก็เห็นว่าเจ้านายไม่อยู่เธอเลยแอบไปแช่อ่างอาบน้ำแล้วก็ขยี้เป็ดน้อยทำเลียนแบบเฮเธอร์ซึ่งเธอก็รู้สึกฟินมากๆส่วนทางด้านของโรเจอร์สามีของเฮเธอร์เขายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเขานั้นโชคร้ายถูกชาวอินเดียแดงจับตัวไปขังและทรมานวันเวลาผ่านไปเฮเธอร์กับอาเธอร์ก็จัดนัดกระชับมิตรกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเฮเธอร์เกิดตั้งครรภ์และชาวบ้านก็สังเกตถึงความผิดปกติของร่างกายเฮเธอร์ที่ดูอวบขึ้นจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าเมืองเพราะชาวบ้านรับไม่ได้ที่ผู้หญิงคบชู้จะยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมทำให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและมีชาวบ้านเข้ามาร่วมฟังรวมถึงตัวของอาเธอร์ด้วยซึ่งเฮเธอร์ก็ยอมรับว่าเธอตั้งครรภ์จริงๆแต่เธอไม่ยอมปริปากบอกว่าใครคือพ่อของเด็กเพราะเธอรักอาเธอร์มากและทนเห็นเขาถูกแขวนคอไม่ได้ทางด้านของอาเธอร์เองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจแต่อย่างใดเขาเป็นห่วงเธอมากเพราะว่าพวกทหารต้องเอาเธอหนักแน่ๆถ้ายังปกป้องชายชู้อยู่แบบนี้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะยอมรับมันออกมาจากนั้นทหารก็ได้เอาตัวเฮเธอร์ไปขังคุกอาเธอร์ก็ได้ขอทหารเข้าไปคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวโดยอ้างว่าจะพยายามพูดโน้มน้าวใจให้เฮเธอร์บอกชื่อชายชู้พออาเธอร์เจอเฮเธอร์เขาก็ได้จับมือให้กำลังใจเธอแล้วเฮเธอร์ก็ได้ขอร้องว่าถ้ายังรักเธอกับลูกห้ามยอมรับผิดเด็ดขาดอาเธอร์ก็รู้สึกละอายใจเลยเอาผ้าเช็ดหน้าให้กับเธอแล้วบอกว่าถ้าเธอทนไม่ไหวอยากจะเปลี่ยนใจให้เขาสารภาพผิดก็ขอให้เอาผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ผูกที่ลูกกรงและใน ทุกๆวันอาเธอร์ก็พยายามจะขอทหารเข้าไปเยี่ยมเธอแต่ทหารก็ไม่ยอมอาเธอร์รู้สึกทุกข์ทรมานมากๆแต่เขาทำได้เพียงจ้องมองลูกกรงว่าเมื่อไหร่เฮเธอร์จะผูกผ้าผืนนั้นซึ่งก็มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่เฮเธอร์อยากจะผูกผ้าเพราะเธอรู้สึกทุกข์ทรมานโดดเดี่ยวอยู่ในคุกแต่สุดท้ายเธอก็อดทนผ่านมันมาได้จนกระทั่งให้กำเนิดลูกสาวและตั้งชื่อว่าเพิร์ลและในวันที่ลูกเกิดอาเธอร์ก็ได้เข้ามาทำพิธีอวยพรตามศาสนาเขาก็ถึงกับน้ำตาไหลเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันกับเฮเธอร์ในรอบหลายเดือนในขณะที่เจ้าเมืองกับภรรยาดื้อๆดื่มกันเสร็จก็ได้คุยเรื่องงานราชการและภรรยาก็เห็นว่าเฮเธอร์คลอดลูกแล้วเลยเสนอเอาเสื้อที่มีอักษรตัว เอ ให้เฮเธอร์ใส่แล้วจัดชุมนุมเรียกชาวบ้านมาด่าประจานเพื่อจะกดดันให้เธอบอกชื่อของชายชู้ซึ่งอาเธอร์ก็ได้ร่วมเจรจาพูดโน้มน้าวให้เฮเธอร์บอกชื่อของชายชู้แต่เฮเธอร์ก็ยังยืนยันว่าจะไม่บอกด้วยคำพูดและสายตาอันหนักแน่นทำให้อาเธอร์รู้ว่าเฮเธอร์ยังทนไหวแต่ไม่ใช่ว่าอาเธอร์จะรู้สึกดีที่มีผู้หญิงออกมาปกป้องเพียงแค่เขาทำตามความต้องการของเธอเท่านั้นจากนั้นเจ้าเมืองก็ได้ทำการติดอักษรรูปตัว เอ ซึ่งเป็นเครื่องหมายตรีตาผู้หญิงที่ทำเรื่องเสื่อมเสียทางด้านของโรเจอร์ก็โชคดีที่ชาวอินเดียแดงเมตตายอมปล่อยให้เขาเป็นอิสระและได้กลับบ้านแต่เขาก็ต้องรู้สึกผิดหวังที่รู้ว่าภรรยามีชู้และมีลูกด้วยกันเขาเลยตัดสินใจปิดบังสถานะของตัวเองที่เป็นสามีของเฮเธอร์เขาได้เปลี่ยนชื่อใหม่และทำงานเป็นหมอประจำหมู่บ้านแต่จอห์นจะเรียกเขาว่าโรเจอร์เหมือนเดิมนะครับในตอนเย็นโรเจอร์ก็ได้ขี่ม้าแวะไปที่บ้านของเฮเธอร์แล้วก็ต่อว่าเธอที่นอกใจเขาและยังขู่เธออีกว่าห้ามบอกเรื่องที่เขากับเธอเคยแต่งงานกันวันต่อมาเฮเธอร์ก็รีบไปหาอาเธอร์ที่ห้องสารภาพบาปแล้วเล่าเรื่องสามีเก่าที่กลับมาให้อาเธอร์รับรู้แล้วเธอก็ขอร้องให้อาเธอร์หนีไปเพราะไม่รู้ว่าวันไหนที่โรเจอร์จะจับได้และก็ฆ่าเขาแต่อาเธอร์ก็ยืนยันว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจะอยู่ปกป้องเมียและลูกถึงตายก็จะยอมทำเอาเฮเธอร์ซาบซึ้งและจับมือสู้ไปด้วยกันโดยความที่โรเจอร์เป็นหมอทำให้เฮเธอร์จำเป็นต้องพาลูกสาวไปให้เขาตรวจร่างกายและโรเจอร์ก็มักจะอาศัยจังหวะนี้ด่าทอต่อว่าเธอต่างๆนานาว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีอาเธอร์กับโรเจอร์ก็ได้มีโอกาสเจอหน้าและทักทายกันซึ่งทั้งสองก็เข้ากันได้ดีในฐานะเพื่อนร่วมงานแต่อาเธอร์ที่รู้ว่าโรเจอร์เป็นสามีเก่าของเฮเธอร์เขาก็คอยจับตาดูโรเจอร์เป็นพิเศษด้วยความที่โรเจอร์พยายามจะสืบหาชายชู้เพื่อแก้แค้นทำให้เฮเธอร์กับอาเธอร์ต้องระวังตัวและเจอกันน้อยลงและเปลี่ยนมาติดต่อกันผ่านทางจดหมายแทนโดยมีมิทูบาเป็นสื่อกลางในการส่งจดหมายและในตอนนี้อังกฤษก็เริ่มมีปัญหาในการแบ่งแยกดินแดนกับชาวอินเดียแดงและดูเหมือนว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะต้องทำสงครามกันทำให้อาเธอร์ต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนเดินทางไปพูดไกลเกลี่ยอยู่หลายครั้งจากนั้นโรเจอร์ก็แกล้งเฮเธอร์โดยการเอาลูกของเธอมาตรวจร่างกายต่อหน้าชาวบ้านซึ่งในครั้งนี้โรเจอร์เจอปานแดงแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากบอกใครพร้อมกับรับรองว่าเด็กคนนี้ไม่มีที่ติซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งเฮเธอร์และอาเธอร์ถึงกับโล่งใจ พอถึงตอนเย็นโรเจอร์ก็บังเอิญมาเจออาเธอร์ร้องไห้ฟูมฟายคนเดียวที่ท่าเรือท่ามกลางสายฝนทำให้โรเจอร์มีลางสังหรณ์ว่าอาเธอร์จะเป็นชายชู้คนนั้นเขาจึงคอยจับตาดูพฤติกรรมของทั้งสองอย่างเงียบๆจนรู้ความจริงว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันคือเรื่องจริงทางด้านของแอเรียลก็ได้ถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มดเธอก็เลยมาหลบอยู่กับเฮเธอร์ที่บ้านและในตอนนั้นอาเธอร์ก็มาหาเฮเธอร์พอดีเขาขอร้องให้เธอบอกทุกคนว่าชายชู้คนนั้นคือเขาเองเพราะเขาทนไม่ได้แล้วที่จะเก็บความลับต่อไปแต่เฮเธอร์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอาเธอร์จะตายไม่ได้เพราะลูกยังต้องการพ่อด้วยความที่โรเจอร์รู้มาว่ามิทูบ้าคือคนที่คอยส่งจดหมายเขาก็เลยไปดักกลางทางเพื่อที่จะยึดจดหมายมาเป็นหลักฐานเอาผิดอาเธอร์แต่มิทูบ้านั้นรักเฮเธอร์มากและยอมกินจดหมายเพื่อปกป้องความลับให้เจ้านายแต่สุดท้ายมิทูบ้าก็ถูกโรเจอร์ลวงไปฆ่าเพราะไม่พอใจที่มิทูบ้าปกป้องคนผิดพอชาวบ้านได้ข่าวว่าเจอศพของมิทูบ้าก็พากันเชื่อว่าเป็นฝีมือของแม่มดและได้มีการเรียกแอเรียลมาไต่สวนโรเจอร์ก็อยากจะแกล้งเฮเธอร์เลยเสนอให้นำเพิร์ลมาตรวจร่างกายอีกครั้งและเขาก็ได้ประกาศต่อหน้าชาวบ้านว่าเพิร์ลเติบโตมามีปานสีแดงที่หน้าท้องนั่นหมายความว่าเธอเป็นปีศาจชาวบ้านก็พากันฮือฮาต่อว่าด่าทอสาบแช่งเฮเธอร์และลูกสาวทำเอาเพิร์ลถึงกับร้องไห้ที่รอบๆตัวเธอมีแต่คนเกลียดเธอชาวเมืองนี้แม่งเชื่อคนง่ายมากซึ่งนั่นก็ทำให้แอเรียลพ้นข้อกล่าวหาว่าเป็นแม่มดแต่หวยกลับมาออกที่เฮเธอร์แทนและตกเป็นฆาตกรฆ่าสาวใช้ตัวเองในระหว่างรอการประหารเฮเธอร์กับอาเธอร์ก็ได้นัดเจอกันที่ริมลำธารเฮเธอร์ได้สั่งเสียกับอาเธอร์ว่าถ้าเธอตายให้ดูแลเพิร์ลด้วยอย่าให้ใครทำร้ายเธอแล้วทั้งสองก็กอดลากันเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งโรเจอร์ก็แอบมองดูพวกเขาด้วยความเคียดแค้นและเขาก็คิดวางแผนที่จะลงมือสังหารอาเธอร์ในคืนนี้ก่อนที่เฮเธอร์จะถูกประหารในวันพรุ่งนี้เพราะเขาอยากจะเห็นเธอร้องไห้เสียใจและในคืนนี้เฮเธอร์ก็ถูกสโตนที่เคยแอบชอบซุ่มเข้ามาจะบุกอัดเป็ดน้อยเธอถึงในบ้านแต่เฮเธอร์ไม่ยอมเธอต่อสู้ขัดขืนพร้อมกับคว้าปืนขู่จะยิงเขาทำให้สโตนต้องยอมแพ้แล้วก็หนีไปสโตนขี่ม้ากลับบ้านตามปกติด้วยความที่เขาไว้ผมยาวเหมือนกับอาเธอร์โรเจอร์ก็เลยคิดว่าเป็นอาเธอร์จึงยิงแล้วฆ่าเขาด้วยความสะใจในวันต่อมาอาเธอร์และทหารอีกจำนวนหนึ่งได้พากันมาดูศพของสโตนและทำการเก็บหลักฐานจากนั้นก็เอาศพไปให้ญาติทางด้านของโรเจอร์นั้นก็นั่งยิ้มดีใจที่แก้แค้นได้สำเร็จแต่ทันใดนั้นเขาก็ยิ้มไม่ออกเพราะมารู้ที่หลังว่าคนที่เขาฆ่านั้นไม่ใช่อาเธอร์พอชาวบ้านรู้ว่ามีคนตายเพิ่มอีกศพก็พากันหวาดกลัวและคิดว่าเป็นฝีมือของเฮเธอร์ทหารก็เลยลากเธอขึ้นไปลานประหารทันทีเพื่อที่จะทำการแขวนคอโดยไม่มีการไต่สวนเหมือนครั้งก่อนๆอาเธอร์ร้อนใจมากที่รู้ว่าเฮเธอร์จะถูกประหารพอเขาหาหลักฐานได้ว่าโรเจอร์คือคนที่ฆ่าสโตนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนายพลแต่นายพลก็ไม่สนใจ อาเธอร์ก็เลยไปที่บ้านของโรเจอร์แต่ก็พบโรเจอร์ผูกคอตายหนีความผิดไปแล้วเขาเลยตัดสินใจที่จะช่วยเฮเธอร์โดยการสารภาพต่อหน้าทุกคนว่าเขาคือพ่อของเพิร์ลทำให้เจ้าเมืองเปลี่ยนมาจับอาเธอร์แขวนคอแทนแต่ยังไม่ทันที่เจ้าเมืองจะดึงเชือกเขาก็โดนชาวอินเดียแดงยิงธนูเสียบเข้าที่คอม่องเท่งไปก่อนแล้วในตอนนั้นบ้านเมืองก็กำลังวุ่นวายเพราะถูกอินเดียแดงเข้ามาโจมตีทำให้อาเธอร์และเฮเธอร์ได้อาศัยจังหวะนี้ในการหลบหนีแล้วก็ไม่ลืมที่จะพาเพิร์ลหนีไปด้วยหลังจากเรื่องวุ่นวุ่นจบลงทั้งเฮเธอร์และอาเธอร์ก็ได้พ้นผิดทั้งหมดแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นชาวบ้านก็ยังมองทั้งสามคนพ่อแม่ลูกด้วยสายตาที่เกลียดชังแต่ทั้งสองก็ไม่ได้สนใจแถมยังจูบโชว์ชาวบ้านอย่างดูดดื่มและพวกเขาก็ได้ย้ายออกจากที่นี่ไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ที่เมืองอื่นอย่างมีความสุขแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ให้จอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ